ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้พุง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อทุกท่านครับ วันนี้เราจะรวมเอาตำนานของเสือร้องไห้มาให้ฟังกันครับ และในระหว่างฟังก็ดูผมตัดเสือร้องไห้กันไปด้วยเลยนะครับตำนานแรกครับ เขาว่ากันว่าเนื้อเสือร้องไห้เนี่ยมันเหนียวจนเสือเนี่ยกัดไม่เข้าจนมันนั่งร้องไห้นั่นเองครับตำนานที่สองว่ากันว่า เสือมันเสียดายจนต้องร้องไห้ เพราะว่าไปกินส่วนอื่นมาจนอิ่มแล้ว มาเจอส่วนนี้ทีหลังนั่นเองครับตำนานที่3มาจากเมนูน้ำตกครับ ว่ากันว่าเอาเนื้อส่วนนี้ไปย่างไฟอ่อนๆแล้วจะมีน้ำมันเนี่ยหยดลงมาเหมือนน้ำตาของเสือ เขาเลยตั้งเมนูนี้ว่าเสือร้องไห้นั่นเองครับตำนานที่4ครับ เนื่องจากเนื้อเสือร้องไห้เนี่ยเป็นเนื้อที่อยู่ระหว่างซอกขาหน้ากับซี่โครงครับ แล้วหัวของเสือมันใหญ่ เลยมุดเข้าไปกินไม่ได้ ได้แต่เลียด้วยความอร่อยและเสียดาย พวกนายพรานเห็นพฤติกรรมของมันแบบนั้น จึงทำให้เรานายพรานเนี่ยเรียกเนื้อส่วนนี้ว่าเสือร้องไห้ เพราะมันอยากกินแต่ไม่สามารถกินได้นั่นเองครับตำนานที่5ครับว่าเนื้อส่วนนี้นะครับ มีลายเหมือนเสือลายพาดกรครับ เขาก็เลยเรียกว่าเนื้อเสือร้องไห้ แต่ผมคิดว่าอันนี้ไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ และไม่ว่าตำนานจะมีที่มาที่ไปอย่างไร และเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าตำนานไหนจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ ยังไงเนื้อส่วนนี้ก็เป็นเนื้อยอดนิยมของคนไทย ไม่ว่าจะเมนูย่างจิ้มแจ่ว เมนูน้ำตกเสือร้องไห้ หรือว่าจะเป็นซอยจุลวกจิ้มต่างๆ ก็เด็ดดวงและอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานครับพี่ๆ ในแถบอเมริกายุโรปเอง ก็นิยมเอาส่วนนี้นะครับในช่วงหัวที่เรียกว่า brisket เนี่ยเอาไป smoke หรือรมควันนะครับ เป็นการทำอาหารแบบ slow cooking แล้วก็มีกลิ่นของควันไม้ที่เอามา smoke นะครับ เรียกได้ว่าเมนู smoke เนี่ยเป็นหนึ่งเมนูยอดนิยมของสายเนื้อเลยก็ว่าได้ครับ และมันก็ทำมาจากเจ้าเสือร้องไห้นั่นเอง ส่วนในประเทศอื่นๆ เช่นญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเอาส่วนกลางไปถึงส่วนปลายเนี่ยมาสไลด์บางสำหรับปิ้งย่างชาบูนะครับ ส่วนนี้ก็อร่อยไม่แพ้กัน ในส่วนกลางถึงปลายเนี่ยบางร้านในประเทศไทย ก็เอามาทำคารูบินะครับ เพราะว่ามันมีส่วนที่อยู่ติดกับซี่โครง ซึ่งคารูบิมันคือเนื้อซี่โครงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ แล้วแต่ว่าเชฟหรือร้านจะ present อย่างไรนั่นเอง ในส่วนของร้านยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อของเราจำหน่ายนะครับ เนื้อวัวไทยวากิวรวมไปถึงเนื้อเสือร้องไห้นี้ แล้วก็มีทุกๆส่วนเลย เรายินดีนะครับ ตัดแต่งให้ลูกค้าตามความต้องการ จะเอาไปสไลด์จะเอาไปหั่นอะไรบอกเราได้ครับ เรายินดีให้บริการ พวกเราชำนาญเรื่องเนื้อไทยวากิวครับ ขอให้พี่ๆบอกมาเราจัดให้ครับ ฝากร้านยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยครับ ท่านใดสนใจทักหาเราได้เลยครับ